เอาพ่อหนูเอามาเช็ดหน้าก่อเอาพ่อหนูเอามาเช็ดหน้าก่อเลือดเบื่ไมปากกูเฮ้ยพ่อมาทุกวันเลยเนี่ยพ่อเฮ้ยแล้วไม่อินเหรอนี่ก็สิ้นเดือนแล้วนะอาท่าน้ำเข้าไปอาเท่าน้องอ่ะไา ทำไมมึงไม่ต้องเป็นห่วงนี่เส้นเดือวเรามีกินกันแล้วกูณล้วอยู่ในกระเป๋าคุน,นเ่ยแหละเฮ้ยพี่มันกระเป๋าตังค์ใช่ไหมอ,อะไรอะอ,อ,อ,อยู่ในดีก็เหรอเฮ้เอ้มันมาอยู่ในนีได้ไงวะมันไมนใช่กระเป๋าสตางค์อะอ้าวพี่ป้อเรากำลังกระเป๋าตังค์แเราเนี่ยเฮ้ยสวยกันแล้วพวก,วพวก,วพวกเราพอมาทำงานก่อนนะลกูก เป็นเด็กดีนะครับค่ะคุณพ่อเดินทางปลอดภัยนะคะบ๊ายบายพี่พ่อตีนน่ารักจังเลยอ่ะอพ่อเราอ่ะเขามีเหผลกับเราเสมอแหละและที่สสำคัญนะเขามีคี้เราด้วยไปไปลูกทีเมาไปเอาไปเลยไปเลย,เลยคนสังครลงเกยียจอย่าไม่ยุ่งกูไปไปไป,ไปกับริวลูกพ่อ,อไป ไปเฮ้ยเนหนอไหนวะแม่ไม่เห็นมีกับก้มกับแก้มให้โกรเลยวะเราไม่มีตังค์นะพ่อเอพูดเป็นเล่นข้างบ้านเนี่ยเพียบบุไป็นมาก่อนไป เขาไม่มีใครคบเลวแล้วพ่อตั้งแต่พ่อไปเมาแล้วอะลว่าใส่เขาอะไอ้บ้ากูเคยอารวาว่าขายบ่อยจะตายพ่อเป็นสุดภาพหลุดันจะตลอดเลยเล็เดิไอ้ตาไปไหนวะไอ้แตมเหอและไอ้แตมไปเป็นไหนวะมันไปไหนไม่รู้พ่อมันบอกว่ามันไอยเพื่อนที่มันมีพ่อเป็นที่เมาไอ้ลูกบัดซบมีพ่อคือเมาแล้วเป็นไงวะไอ้ไอ้แต่เมียพ่อเนี่ย เมียพ่อไปไหนแน่แม่เขาบอกว่า,าจะไม่อยู่กับพ่อแล้วนะเฮ้ยยังไงเขาจะเอาหนูกับน,น้องไปอยู่ด้วยแต่แม่เขาบอกว่าแม่เขารักพ่อนะอ่ะอาต้องรักกันสิแต่ว่าแม่เขาเลือกอนาคตของหนูกับน้องฮะ โย่โอบาปกรรมน้ำนรกเจียวอกเราไอ้มัวเมาเหมือนหนึ่งบาเป็นนายโยเมียกูทิ้งกูซะแล้ว เออเออออถึงโรงเนาอเต้ากะอันควันขโมงมีคันพงผูกสายไว้ปลายเออเออเศร้าโอ้บาปกรรมน้ำนรกเตียวอกเราเออเให้มัวเมาเหมือนหนึ่งบา multim c o n s